ครับสะพานพัง
ก็แล้วก็แล้วก็แล้ว
อ่ะหยุดแล้วหยุดแล้ว
นี่มันเศร้าแล้ว
เอาเอาไปวิดีโอนะฮันจะ
ว่าไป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 อีกประเภทนะ
โอ้
อู้
ดิซิโบ
จุงมาจุงมา
มันคือ
ไป
ทาง ทางนู้นทางนู้นโอ้ตกฝนตกแรงมากพี่
ยูดีเค
นี่คือมาแล้วเดินที่ขีดนะครับ
สัตว์ประหลาดครับ เป็น alligator ก็ได้ที่เราตามหาอยู่เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ my god
เสือเสือเสือ
ไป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 ซื้อไปกินหน่อย
กับ สวัสดี Socialcam นะครับ อยู่กับผมนะครับมิสเตอร์นิกและมิสเตอร์อาร์ม
ครับผม
วันนี้เราก็อยู่ที่อะไรครับมิสเตอร์อาร์ม
อยู่ที่เอาสาระหรือแบบเอาไม่สาระครับ
เอาไม่สาระครับ
สาระตอนนี้เราก็อยู่
เพราะว่าช่องเราไม่มีสาระครับ
อยู่ อ่าเขาเรียกว่าเป็น
โอเคครับ
ป่าป่าอเมซอนครับ เป็นชายฝั่งป่าอเมซอน
กล้องกล้องนี่กล้องกล้องนี่กล้องเออ
ของครับครับผม
กล้องนี้
มันเป็นเขาเรียกว่าเป็นทะเลสาบแองเจิลที่มี Angry Bird อยู่ในนั้นนะครับ
จบคลิปครับจบคลิป เอาหยอกหยอก
เดินกลับไปซื้อผงซักฟอกอยู่ประเทศไทย
ครับตอนนี้ก็มีชาวมองโกเดินมานะครับ ต้องหลบหลบหลบทางนะครับครับ
ครับผม
ใช่
ครับผม
ผมมาจากช่อง channel ครับ
เฮ้ยดีมากเลยครับผม
มาถ่ายคลิป ทางยูทูบครับ
ระวังยืนดีๆเด้อ action ดีๆ
ครับ
อืมครับ
ติดตามติดตามผมผมด้วยครับผมผมมาจากสงโคตร
ยักหน้าไป
<laughs> สงโคตร
โอเคครับ ตอนนี้เราก็จะทำภารกิจนะครับ เดินข้ามชายแดนจากนี่นะครับ ไปนู่น แล้วก็ไปนั่นนะครับ
เราเราอาจจะตายได้ทุกเมื่อนะครับ เพราะว่ามี sniper ซุ่มยิงนะครับ อยู่
โอเคครับ
ที่ไหนสักที่ตรงนี้ก็เป็นชายแดนนะครับ
ถ้าใครเห็นคลิปนี้นะครับก็แสดงว่าพวกผมยังมีชีวิตรอดอยู่นะครับ
ใช่ครับยังมีชีวิตเรากลับไปตัดต่อคลิปนะครับ
ผมขอฝากด้วยนะครับ ถึงจานิสกับแอลลี่นะครับ ว่าฝากดูแลหมาด้วยนะครับ ไปครับ let's go เราต้องเดินก้มต่ำๆนะครับ เพราะว่าอาจจะมีรถถังหรือว่าเรือดำน้ำมายิงก็ได้นะครับจ่าดำว่าไงเพื่อนปลอดภัยหรือเปล่า
เจอเราเจอ
เฮ้ยเอาตัวครับไปนะครับไปนะครับไปนะครับ
รายงานพิเศษ ครับ สามารถเคลื่อนที่ได้ด้วยอ่าความน่าเหลือเชื่อครับดูครับดูดูดู
โอ้โหดิซิโบ
จุงมาจุงมา
มันคือ
โอ้โหโอ้โห
มันคือดอกบัวของ
ของ
พระเอเลีย
พระเอเลีย
ไปครับ ต่อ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 
ครับ ก็ต้องค่อยๆระวังนะครับ เพราะว่าเราอาจจะ ไม่มีชีวิตรอดกลับไปได้ทุกเมื่อครับ ตอนนี้เราเจอชาว
มองโก
มองโกครับ ถ้ายืนเขาสิครับ มันช่าง
เซอร์อาร์ม
ครับผม
นายว่าทุ่งแอฟริกาตรงนี้มีจระเข้หรือเปล่า
ว่าน่าจะมี alligator หลายพันล้านตัวนะครับแถวนี้
โอ้ โอ้ my god
เราอาจจะเดินไปแล้วมันอาจจะโดดขึ้นมา กัดเราได้ทุกเมื่อ
โอ้ my god นี่เรื่องจริงหรือเปล่า พระเจ้าช่วย
แถวนี้เพราะว่าแถวนี้เขาบอกว่าเคยมีชาวประมงที่
หายใช่ไหมครับชาวประมงหายไปอย่างไร้ริ้วรอย
ที่ ครับ
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ว่าแล้ว
มีชาวประมงขี่เรือไททานิกมา มาตกปลาแถวนี้ครับ
ผมว่าที่นี่แปลกๆนะครับ
ใช่ครับ
ผมว่าต้องมีโดเรมอนอยู่แน่นอนเลย
ใช่ครับ
แล้วก็ปิกาจู ใช่ไหมครับพี่ตาม
ครับผม เราเราอาจจะโอ้ระวังนะครับอุ้ยอุ้ยผมได้ยินเสียงประหลาด
เฮ้ย เจอแล้ว เจอแล้ว
ผมได้ยินเสียงประหลาดครับ อาจจะเป็น alligator ก็ได้ที่เราตามหาอยู่ เฮ้ยเฮ้ยเสียง alligator โกน เชนชี
โอ้โห
ดิดิเคต
นี่คือมาเลเดอร์ดีเขียนนะครับ
เฮ้ย
ผมว่าต้องเป็นอันนั้นแน่นอนเลยครับ
ใช่ครับ
ปลาวาน
น่าจะใช่ครับผม เท่าที่ผมศึกษามาแถวนี้
ต่อครับต่อ
โอ้โอ้โอ้เราอาจจะ โอ้โอ้โอ้เย่
เดินเบาๆนะครับ มันอาจจะหักได้
เราอาจจะเหยียบน้ำนะครับ แล้วก็ไงไหนวะโอ้หิวน้ำมากเลยเนี่ย
ตอนนี้เราอยู่ที่สะพานเอเวอเรสต์
เจอเอ่อเขาเรียกว่า เป็นสัตว์แห่ง
กำบัน
ดึกดำบรรพ์นะครับ
ที่เล็ก
ที่หลุดรอดมาจากยุคอ่าสมัยอุกกาบาตพุ่งชนโลกโลก
ดูครับที่เล็กครับที่เล็ก
นะครับ เป็นสัตว์ประหลาดเราไม่สามารถเข้าใกล้ได้นะครับ เพราะว่า
นี่ครับ
เราจะเป็นอันตรายได้นะครับ
ชาวมองโกกำลังตกอะไรอยู่ครับ
ชาวมองโกกำลังตามนะผมคิดว่าจะเป็นปลา
ไม่ครับ ผมว่าถ้าเราอยากรู้เราต้องไปถามครับ เพราะว่าถ้าเราไม่ถามเราไม่รู้ครับ
ใช่ไหมครับ แต่ว่า
กูเมื่อก็เด้อ
กล้องเราไปแล้วครับ
อย่าไปกวนอย่าไปกวนเขาเจ้า
กล้องเราแม่งถวายน้ำแดงอยู่นู่นแล้วครับสิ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 ไปเลย
What
ฮายชีโอ้โอ้ยสเปซมาเฮียเคเมชิมาเนี่ย
Oh my god yes yes
ไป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 ซื้อไปจักหน่อยจักหน่อยเขาเจ้าสิเว้นบ่ได้เขาเจ้าสิด่ากู
ชีนี่ก็เลย รีบไปไปนะมันรู้สึกเรียบร้อย
กูกลับ
มาครับมาครับมาครับตะกล้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวกูซูมมาดอก
ว่าเราจะจะจะเปียกอีกนะครับนี่ดูจากสภาพท้องฟ้าแล้ว
สู้เพื่อนเราสู้สู้ครอบครัวของเรา นี่กำลังรอเราไปช่วยอยู่ ไอ้แดน
ผมเจอวุ้นแปลภาษาครับ นี่จะเป็นหลักฐานที่สำคัญว่ามีโดเรมอนอยู่ที่นี่
ครับ
นี่ครับวุ้นแปลภาษา
ผม เออผมเป็นผู้ที่มีจิตอาสาดีนะครับ ช่วยเก็บขยะครับ
โอ้กูก็ปูมาซะดีเลย
เพราะว่าผมเป็น
ถิ่มลงน้ำเหมือนเดิม
นี่ครับเราถือทางนี้นะครับ เพราะว่าเราต้องรักษาความสวยงามของสะพานนี้ไว้ ให้ลูกหลานเราดูนะครับ นี่คือสะพานเอียงนะครับ
มีทางไต่ถังแล้วครับ
ต้องระวังนะครับนี่เราก็ยาวนะครับ ต่อไปคือการทางที่โหดมันเหนื่อยครับกูไม่ได้เหนื่อยเลยเล็กเหนื่อยพูดเดียว
เอาหนูกันนี้
เราเจอระเบิดครับ เรามีมีคนรอบจะรอบทำร้ายเรานะครับ
ระเบิดบอล
แต่ว่า
กระสุนดานเพื่อน
กระสุนด้านครับ นี่ครับเขาวางกับดักระเบิดไว้
แสดงว่า
ระเบิดพร้อมระเบิดได้ทุกเมื่อครับ
แกะออกแล้วอ่ะ.